ข้าวเลยมีข้าวด้วยเหรอ
หนุ่งเหน่งหนุ่งเหน่งบอกจะเอาทุเรียนมาให้
ทุเรียน
ไม่เห็นไหม
ทุเรียนนี่ไงถุงนี้เนี่ยนะ ลองไปหยิบได้เลยนะ
แกพลาดมากว่าทุเรียนแม่งโคตรอร่อย
มีข้าวด้วยหนู
ไม่นะใครเอาทุเรียนมาส่ง
หยิบอย่างเงี้ยนะ
น่าจะส่งมาเลยน่าจะส่งมาเลยนะส่งให้มันหมดเลยส่งเลยนะผลไม้ไหนไหน
อันนี้
เราจะ
หยิบส่งหยิบส่งมาเลย
คนเดียวนะ
ใจเย็นไหมล่ะ ใจเย็นไหมล่ะ
ไปต่อ
ใช่
มีไหมมีไหมการขนมตาลอะไร
เดี๋ยว
น้องสัมผัสแล้วว่าถือว่าขายได้โอนได้แล้ว เข้าไป
เอาไปกินนะ
ไปขายของ
ต่อ
ขายต่อด้วย
น่ากิน
สัมผัสอันนึงแล้วอ่ะโอ้โหแต่ว่าอันนึงแล้ว ต้องถือว่าเป็นโนเมนแล้วสัมผัสไปแล้ว
เขาใช้ไม้เป็นสีด้วย
โอ้ยไอ้แม่
ก
ระแทกมาที่เขา
ต้องขอโทษต้องขอโทษกระแทกอีกแล้วเหรอ
ไม่ใช่หรอก ไม่ มันเป็นความแค้นส่วนตัวอะไรกันหรือเปล่า
แค้นส่วนตัว
จ้าเขาจะตาย
มันจะตายมันจะตายแล้วมึงมาตีกูทำไมเนี่ย
ข้าวมีใครเอาข้าวตัวเองมากินไหมกินพร้อมกัน
โอ้โห นี่มาทันก็คุณ นี่วันนี้ตื่นสายมากเลย
นี่สายแล้วเหรอเนี่ย
สายเลย
นี่สายแล้วเหรอ
มาก่อนกินน้ำ5 นาที
หนูเห็นของพี่ฮุกขึ้นในทวิตอ่ะหนูว่าจริงๆแล้วอ่ะตื่นพร้อมกับพี่ฮุกก็ได้นะ ก็ออกมาพร้อมกันไม่จำเป็นต้องมาเร็วเหมือนแก
แอนวันหลังคนต้อง7 โมงก็ได้นะ
รู้ไหมทำไมมันต้องออกเร็ว ทำไมมันโดดงานไง ต้องออกมากับพ่อวะ ใช่ป่ะกูเดาถูกว่า
เขาหลังออกมาเองนะ
ถ้าเราออกมาเองบ่อยๆเราก็ไม่โดนหรอ
เขาหลังออกมาเองแอนออกมาเองก็ได้หรือไม่ก็เดี๋ยวรถ
ไม่ได้เดี๋ยวพ่อว่า
นั่งเขาไว้
สาวสวย
สวย
สาวสวย
สาวสวย
ไม่ก็รักพี่ไง6 โมง
สงสารอะ
สั่งมาด้วย
ลูกสาว
เฮ้ยป้าต้อง
พ่อรู้ยังว่าได้ลูกสาวหรือลูกชาย พ่อรู้ยังได้ลูกสาวหรือลูกชาย
กลางวันกลางคืนค่ะ
ฮะ
ฉันหัวรู้สึกตัวเอง
ใช่ไหม
กว่า รู้ไหม
ไม่ที่เขาร้อยมาให้ หนูร้อยไม่เป็นหรอก
นี่โดนนะคะ
เมื่อวานตอนนี้
เล่นไงทำให้หน่อยทำให้หน่อยไม่ชอบมาก
ทำยากอะตาย
ไม่ยาก
ใช่หรอ
เปิด
หรอ
เยอะมากอ่ะเป็นยางเป็นยาง
หนูไปซื้อไอ้ที่นี่มาด้วยแล้วหนูก็ทำตามในกระดาษแล้วพอดึงออกมานะ มันต้องดึงออกมาอันตรง รวมกันเลย
ทำแรกๆก็เหมือน
ก็เลยโยนทิ้งไปเลย
บ่อยๆมันก็เก่งนะมันก็แบบแต่ไม่ชอบอ่ะ แต่ลายนี้ยากเหมือนกัน
นะแน่นเชียร์ที่เขาทำ ครับผมหนูขอกินปัง
ขอกินแป๊บนึง
เดี๋ยวหนูรีบไปฮะ
ได้ค่ะ พี่ลงคิดในใจว่าประมาณบอชอนอ่ะแอน
ฮะบัญชรเหรอ
อ้าว
บัญชรบัญชร
กินกิน
คีน คีน
มื้อเช้าไงมื้อเช้าไง
ตอนเช้าไม่เป็นไรตอนเช้า
เหรอ
จริงๆเขาบอกว่ามื้อเช้าจริงแล้วกินทุกจานอย่างจานละ
กินทุกอย่างขวางหน้า
เดี๋ยวเขาจะมีวันที่ให้รางวัลตัวเอง ชอบมาก มัน เป็นภาษาอังกฤษที่น่ารักมาก แล้วเขาสัมภาษณ์นะไปดูที่เขาสัมภาษณ์อ่ะ
พูดภาษาอังกฤษ
เขาแบบพูดภาษาอังกฤษได้เลยนะ
เก่งมาก
แต่สำเนียงเป็นไทยอยู่ I very very
เบลลี่
I'm so proud น่ารักเชียว ถือว่าเขาเก่งมากเลยนะ
เดี๋ยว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 ใจเย็นค่ะใจเย็นค่ะ
ใจเย็นไม่ได้อายาตลอด
หนูจะไปดูอาดาลีน
เต้นบัลเล่ก็บอกมา
เบคไลลี่
เหรอ
อาดาลีนยังไม่ดูเหรออาดาลีน
ไม่ออก
เบคไลลี่นางเอก Gossip Girl อ่ะที่มันไม่แก่
นั่งขัดสมาธิ
ใช่
ต่อไปโต๊ะจะพังหรือเปล่าเนี่ย นั่งแบบ
ชอบดูหนังแปลก
แต่ละคนเดียวไม่
ไม่ได้นั่ง
เฉย
ๆเคยดูหนังไม่แก่อีกเรื่องนึงอ่ะ ที่
วันนี้แกถ่ายรายการปะเนี่ย
แบล็คพีทเล่นอ่ะ
มานั่งคุยเฉย
ที่มันยิ่งโตยิ่งโตยิ่งหนุ่มแล้วกลับไปเป็นเด็กอ่ะ
อ๋อ
ที่มันแบบ ที่เขาเป็นแม่บ้านมีหนวดจริงๆ
เร็วอ่ะ
ใช่ปะ
ใช่
ใช่
ถาม
เอาเหรออยู่ไหน ทำไมอ่ะ งอน
แล้วแต่ทุกอันเลยกันนะ
เก็บไว้แล้วไม่ทิ้งงอนแล้ว
ถามเพชรกับเพชรเพชรหนักกว่า
ไม่โจ้อะ
เพชรหนักกว่า ช่วยโจ๊ก
จริงเหรอ ล้างเปล่า
ไม่
ลา
หนูไม่ล้างช้อนหรอกพี่ลี่เอาแล้วแต่ นี่ทำงานดิ
ทำงานเนี่ย10 โมงแล้ว
10 โมงแล้วไปได้แล้วไปแล้วไป
บาย
ไป
ไม่เป็นไรเขาสแกนนิ้วแล้ว
แต่บัตรแล้วแต่นิ้วแล้ว
สแกนนิ้วแล้ว
แต่นิ้วแล้ว
ไอ้นี่ก็
ไปหาเอ็ม
นิสัยไม่ดีสแกนนิ้วแล้วออกมา
ไปทำงานเถอะ
แอน
ไปอีก
ไปทำงานไปทำงาน
เนี่ยเอาที่น้ำจิ้มมาไปให้เอ็ม
รีบทำงานไหมรีบทำงาน
ไม่ได้
ทำงานอะไร
แต่ที่บอกรีบๆไงดิวไม่ได้ดิวคนรปภหน้า
บาย
ป้อมยามอ่ะ
ดิวไม่ได้
รอ
ให้หนูดิวเหรอให้หนูลาคลอดนานตามน้อง3 เดือนอ่ะพี่ดูดิ
ลาคอ
ลาคลอด พี่ลาคลอด3 เดือนไม่ตาม
ลาคอ
ไม่พี่ลี่ลาไม่ได้พี่ลาได้นะ
ไอลี่
ลาการ
เออละกันละกัน
ลาการลาการ
เหมือนรักกันมากเลย
ลี่ลาบวชแล้วลาเกณฑ์ทหารเนี่ย
7 โมง
เสียดายเมื่อวานรับ
ใช่พี่เพชรไปเรียนเลย
อ้าวเพชรเรียน10 โมงแล้ว
เพชรบายเพชรบายบายเนี่ยที่เขาห้ามเขาไป FC ทักไอ้แพ้ศิลปินดัง
เอาเพชรไปเรียนรีบไปทำงาน
เออเพชร
ไปด้วยกันเลยไปสองคนอ่ะ
เพชรเรียนรีบ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
แม่ เรือไปก่อนนะ
เล่เล่ ไปทำงานแล้วเองไป
รีบไปทำงานอีกเพชรไปกับรีบมาสวใกล้กันเลย
พี่เพชรเรียนอะไรอยู่มสว
เราต้องติดต่อ
เรียนอะไรคะเรียนศิลปกรรม อ๋อ ไม่มีเพื่อนอยู่ศิลปกรรมเลย นี่แต่เพื่อนอยู่นวัตกรรม
เนี่ยเขามานอน
เหมือนบังคับซื้อเลยอ่ะ
ไม่เราอยู่ใต้ลมเลย
ไปแล้วไป
บาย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 
ถ้าใครไปทำงานไปทำเลยนะคะถ้าใครว่างก็เดี๋ยวรอแต่งหน้าเสร็จ
โอเค พี่รอ
เสร็จกี่โมง
เสร็จกี่โมงนะโมงเนี่ย
ประมาณบ่าย แต่งหน้าเสร็จ
บายบายบาย
งั้นพี่กลับไปนอนนะพี่กลับ